วัยรุ่นชาวจีนประทับใจช่างภาพไทยถึงขั้นขอเลี้ยงข้าวและชวนไปเที่ยวจีนด้วย มุมมองชาวไทยต่อชาวจีนเปลี่ยนไปทันทีเมื่อได้เห็นวิดีโอนี้นะครับ
Would you have a dinner with us?
Tonight
Yeah.
I have a flight go back to Bangkok. Now I'm waiting a friend to pick me up to the airport.
Do you have plan to travel to China?
I need to.
Yeah, if you have some time, just call us.
Thank you.
The rest of us Shenzhen and I'm in Shanghai.
How many left?
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุขุสุคนมาพบกับละบุยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 251 และใน EP นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ชาวจีนชอบชุดนักเรียนไทย ประทับใจช่างภาพไทยถึงขั้นขอเลี้ยงข้าว และชวนไปเที่ยวจีนด้วยกัน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันเลยนะครับผมสำหรับคนไทย คุณตาคุ้นเคยกับกางเกงช้าง หรือกางเกงขายาวลายช้าง มานานแล้วและส่วนใหญ่กางเกงช้างจะเป็นเครื่องแต่งกายที่ชาวต่างชาติสวมใส่ โดยเฉพาะเมื่อต้องเข้าไปอย่างสถานที่ที่กำหนดว่าควรแต่งกายให้มิดชิด กระทั่งปัจจุบันดูเหมือนกางเกงช้างจะกลับมาเป็นแฟชั่นไอเทมฮิตอีกครั้ง เนื่องจากไม่ใช่เพียงชาวต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยจะใช้กางเกงช้างเท่านั้น แต่กางเกงช้างกลับมาพีคสุดๆ เมื่อไอดอลเกาหลีแห่ใส่อย่างเต้นนะครับ จากวง NCT หรือว่า WayV ซึ่งเป็นหนุ่มไทยที่ไปเดบิวต์ที่เกาหลี นอกจากนั้นที่ผ่านมาก็จะมีทั้งมา GOT7 แฮนนา4EVE จุนฮเวยไอคอนเป็นต้น ดังนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้กางเกงช้างจะกลายเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยๆ แต่สำหรับวัยรุ่นชาวจีนกลับมีความชอบและเทรนด์ที่แตกต่างกันออกไป เพราะสำหรับพวกเขาแล้วถ้าได้มาเที่ยวไทย ถ้าไม่ได้ลองชุดนักเรียนไทยถือว่าพลาดอย่างแรง เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอหนึ่งจาก TikTok ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับ พี่จีเจ้าของช่อง TikTok Photo Harvest ด้วยนะครับ พี่ๆสามารถที่จะติดตามดูผลงานของพี่เขาตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ เราไปดูกันเลย
Excuse me，你是中国人是吗？啊，我可不可以拍照片你们吗？泰国是不是真的好？
可以啊，那
一二，你从哪里来啊？
广东。
今天我拍照片很多广东人。 <laughs>
所以你是就是泰国的摄影师是吗？
对啊，
街拍，然后你
摄影师
听得懂中文？
啊，一点点啊。
一点点啊，但是已经很好了。
哈哈，谢谢啊，这是我的抖音频道，
哇，你说，
给你。
谢谢
Oh, thank you.
So nice.
ชื่ออาร์มแสงธรรมใช่ไหม
我们想让他带我们去定光塔。
可以啊。
哦，你们我也想 BKPP。
这个怎么拍啊？
เดินออกถูกแล้ว
路上碰到
รู้แล้วเจอโลแล้วเจอโลแล้วอ๋อ我想这里关了。
Could you help us take a photo?
阿
我可以要一张吗？
Stand here.
哦，
一二。
Wow.
Wow.
Wow,
great. 好好看。
One you would like?
Yeah.
All of it. I like it all.
It's awesome.
I like it all.
哦，好好看。
Yes.
哇哦！
你们来几个人啊？
六个，就我们六个。因为昨天看 BLACKPINK 演唱会在曼谷。
六哦。
Would you have a dinner with us?
Tonight?
Yeah.
I have a flight, go back to Bangkok. Now I waiting a friend to pick me up to the airport.
Do you have plan to travel to China?
I need to.
Yeah, if you have some plan, just call us.
Thank you.
The rest of us, Shenzhen and I'm in Shanghai.
How many 可以上传你们的视频在泰国的。
嗯，可以可以。
不用钱，不贵。对。
要不你跟我们一起吃饭吧？
他说有
还有
拜拜到
找我们。
So you have to sign here.
Off photo. I read out the Thai language mean the land of the smile.
哦，那我要写。
我也要写。
那你说
是什么意思？
In Thailand，在泰国。
The land of smile.
我们 selfie 一下吧。
Maybe we meet again at
Yeah, sure.
Shenzhen and
Yeah,
Shanghai.
Yeah.
ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าถามว่าเหตุผลเพราะอะไรวัยรุ่นชาวจีนถึงฮิตชุดนักเรียนไทยมาขนาดนี้ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้คือหนึ่งนะครับ พวกเขาตามรอยดาราที่มีชื่อว่าจิ๋วจิงอี ภายหลังที่เธอได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดนักเรียน ลงเวยป๋อนะครับโซเชียลมีเดียของจีนก็กลายเป็นไวรัล และตอนนี้คนจีนที่เที่ยวไทยก็ต่างหาชุดนักเรียนมาใช้ถ่ายอวดโชว์กันอย่างสนุกสนาน 2. นักศึกษาจีนที่อยู่ในประเทศจีนเขาคิดว่ายูนิฟอร์มนักเรียนของเขาไม่สวย ชุดเขาเป็นกางเกงวอร์มเหมือนชุดพละบ้านเรา แต่นะครับเมื่อมามองดูชุดนักเรียนบ้านเราก็มีหลากหลายรูปแบบ มีทั้งกระโปรงน้ำเงิน กระโปรงแดง มีเข็มขัด ใส่เสื้อไว้ทับใน เหมือนเรามองชุดนักเรียนญี่ปุ่นที่ดูสวย แปลกตา มีเอกลักษณ์การที่วัยรุ่นจีนได้เห็นนักเรียนไทยจึงรู้สึกแตกต่าง แต่งแล้วดูสวยงาม แต่เมื่อกลับไปดูชุดยูนิฟอร์ม นักเรียนจีน ใส่แล้วเหมือนเล่นกีฬาอยู่ตลอดเวลา น้องๆ นักเรียนชาวจีนก็เลยรู้สึกว่าชุดนักเรียนของตัวเองดูแล้วไม่สดชื่น เพราะมันเหมือนๆกันหมดแตกต่างแค่ 4 ชุดเท่านั้นนะครับ พี่ๆครับ ประเด็นวันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าภายหลังดูวิดีโอของพี่จี หลายคนก็แสดงมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ชาวไทยบางคนก็บอกว่าถ้าผมเป็นททท. ผมจะจ้างช่างภาพคนนี้และสร้างคอนเทนต์โปรโมทการท่องเที่ยวไทย บางคนก็บอกว่าพี่ต้องได้รับบททูตวัฒนธรรมแล้วแหละนะครับ เพื่อให้พี่ๆได้เห็นมุมมองที่หลากหลาย ผมจะพาไปส่องดูมุมมองของชาวไทยกันนะครับ เราไปดูกันเลย เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ามาตามรอยซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอแน่ๆ ถ้าแต่งชุดนักเรียนเดินในภูเก็ตขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะใช่ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าเป็นคลิปที่ดีมากๆเลยครับ ชอบดูคลิปของคุณมากๆ ภาพถ่ายออกมาสวยงาม และแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวได้ดีมากๆ แบบนี้กระทรวงท่องเที่ยวต้องสปอนเซอร์แล้วนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ามิตรภาพดีๆ เกิดจากรอยยิ้ม และความมีอัธยาศัยที่ดี ขอบคุณที่เป็นหนึ่งในการส่งต่อความสวยงามของคนไทยและประเทศไทยครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวจีนนะครับ เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้ว่า If I go to Thailand one day, I hope you take a photo of me. ถ้าแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่า ถ้าผมไปเที่ยวไทยวันใดวันหนึ่งนะครับ ผมก็หวังว่าคุณจะถ่ายรูปให้กับผมนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าคนจีนกลุ่มนี้มีน้ำใจนะเนี่ย ชวนไปทานข้าว ชวนไปเที่ยวจีนนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้นะครับ ก็ให้มุมมองว่า ยืนคิดว่าทำไมสถานที่มันคุ้นๆจังเนาะ พอเห็นตึกดอกกุหลาบชมพูถึงบางอ้อทันทีเลย ละแวกบ้านฉันนี่หว่า ขับรถผ่านแทบทุกวัน ยายจำไม่ได้นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า จีนที่แท้ทรู ชอบชวนไปกินข้าว ชอบพาไปเลี้ยงข้าวนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าคนจีนน่ารักจังเลย ความรู้สึกต่อคนจีนเปลี่ยนไปเลย เรามาท้ายโดยมุมมองสุดท้ายมุมมองที่ 9 นะครับ พี่ๆ FC ทั้งหลาย เป็นมุมมองจากชาวไทย ชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่าเก่งมากๆค่ะ ได้ทุกภาษา สร้างมิตรภาพ คุณเป็นตัวแทนของประเทศไทย อันนี้จริงครับ ผมก็นึกว่าพี่จีพูดได้แค่ภาษาอังกฤษที่ไหนได้ ภาษาจีนก็พูดได้ พี่คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ที่สำคัญพี่เขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ แอดมินได้เข้าไปเห็นพี่จีตอบกลับคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับที่เป็น FC คอมเมนต์เข้ามา ใจความก็ประมาณว่ายกย่องพี่จีว่าเป็นคนเก่ง แต่พี่จีก็คอมเมนต์ตอบกลับไปว่ายังห่างไกลจากคำว่าเก่งเยอะนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ไม่หลงตัวเอง น่าชื่นชมครับ ประเด็นวันนี้ก็มี 2 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกก็เกี่ยวข้องกับชุดนักเรียนไทยที่กำลังเป็นที่นิยมในวัยรุ่นชาวจีน และประเด็นที่ 2 ก็จะเป็นประเด็นของพี่จี พี่ช่างภาพแนวสตรีทที่เป็นเหมือนทูตไมตรีระหว่างประเทศไทยและหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับผม นั่นก็เป็นเรื่องราวในวันนี้ ที่แอดมินเอามาฝากพี่ๆทั้งหลาย ก่อนลาจากกันในวันนี้นะครับ ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง และถ้าใน EP นี้ผิดพลาดประการไหน ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันนะครับ